คณะกรรมการสหพันธ์ปลัดอำเภอแห่งประเทศไทยให้กำลังใจปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ พร้อมย้ำว่าไม่ได้ตำหนิการทำงานของใครค่ะ ตัวแทนจากคณะกรรมการสหพันธ์ปลัดอำเภอแห่งประเทศไทยเข้าพบหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เพื่อให้กำลังใจและชี้แจง ถึงมติข้อประชุมของคณะกรรมการสหพันธ์ปลัดอำเภอแห่งประเทศไทยว่า จะต้องเชิดชูสถาบันหลักและยึดมั่นในการปกครอง หน้าที่ของข้าราชการ ความถูกต้องตามหลักธรรมาภิบาล รักษาความมั่นคงของชาติ และต้องเป็นกำลังขับเคลื่อนพัฒนาประเทศตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้หม่อมหลวงปนัดดากล่าวขอบคุณ พร้อมระบุว่ามีเวลาทำงานอีกสองปีก่อนเกษียณอายุราชการ ตั้งใจทำงานตามความถูกต้อง และอยากให้ข้าราชการทุกคนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประชาชน พร้อมยืนยันว่าไม่ได้ตำหนิการทำงานของใครตามที่มีกระแสข่าว แต่อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบ และขณะนี้ได้ปรับความเข้าใจในเบื้องต้นกันแล้ว ส่วนการทำงานของข้าราชการสมัยใหม่ทั้งในส่วนภูมิภาคและท้องถิ่น จะต้องตรวจสอบการทำงานของกันและกัน และเห็นว่าสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ จะต้องนำเรื่องนี้ไปพิจารณา เพื่อให้การกระจายอำนาจเป็นไปอย่างมีระเบียบ พร้อมระบุว่าไม่มีการทาบทามให้เข้าร่วมคณะรัฐมนตรี เพราะเป็นข้าราชการประจำอยู่แล้ว